อ้าวยังอยู่ตรงเครื่องครับยังอยู่ตรงเครื่องข้างหลังลูก ออกตัวไม่ทัน <laughs> ต่อเนื่องครับผมต่อเนื่อง สองแขวนไป มีคนวิ่งไปช่วยขาย้ายไปที่น้องเซเบอร์เนาะ เซอร์ไพรส์คนเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ครับผม <laughs> เอาต่อ แขวน3ปุ๊บโอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับพี่ไมเคิลในเกม Dead by Daylight กันจะมาเล่นสายแบบไล่ต่อเนื่องกับ add-on แดงของเขาที่เพิ่ง rework มาใหม่เนาะต้องบอกเลยฮะว่าสายนี้มันมากถ้าเกิดว่าเราทำ combo ได้คือไอตัว add-on แดงของเขาถ้าเกิดว่าเราสามารถจับเซอร์แขวนได้ตอนที่เราเปิดร่างปีศาจอยู่มันจะ recharge เวลาให้หมดเลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปดูดใหม่แต่ว่าเวลาของร่างปีศาจก็จะอยู่ที่40วินาที combo ก็คือว่าผมจะไล่คนให้ได้ภายใน40วินาทีเพื่อจะได้ recharge skill ปีศาจเนาะแล้วก็เอา add-on อุ้มเร็วแขวนเร็วมาเมื่ออยู่ในร่างปีศาจมันจะเร็วขึ้น 40% จะได้รีบอุ้มรีบแขวนรีบไล่ต่อครับส่วนตัว perk ผมจะเอา perk ที่เอาไว้ล่าคนที่เป็นขาแมงมุมมา perk แรกลอบไล่ล่าถ้าเกิดว่าเราแขวนคนที่เป็นขาแมงมุมเราจะได้เอฟเฟกต์เดินไว 10% แล้วก็ปิดเสียงหัวใจเป็นเวลา18วินาทีครับ combo กับเพื่อนแท้ตลอดไปถ้าเกิดว่าเราแขวนคนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมเราจะเห็นออร่าคนที่เป็นขาแมงมุมเป็นเวลา10วินาทีครับแล้วเขาก็จะติดปลดกำบังด้วยแบบนี้ก็ไล่ได้แบบต่อเนื่องแล้วครับแต่ใจจริงผมอยากเอามาย้ายขาก็คือว่าถ้าเกิดเราแขวนคนที่เป็นขาแมงมุมได้ขามันก็จะถูกย้ายไปที่อีกคนครับเพื่อที่จะได้มา combo กับเทวทันทุกครั้งที่ย้ายขาคนที่ได้ขาไปเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวครับเป็นเวลา60วินาทีเลยแล้วเราก็จะเห็นออร่าเขาด้วย8วินาทีครับแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไปไล่คนที่เป็นขาแมงมุมล้มได้อีกเราก็จะได้ใช้ perk ลอบไล่ล่าอีกรอบฮะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยและสุดท้ายก็มีถ่านในตัวเอามาเพิ่มความเร็วกันหน่อยเนาะมันจะทำให้เราเดินเร็วขึ้น 5% ครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้เครื่องปั่นไฟที่ติดแล้วแล้วถ้าเกิดว่าออกจากระยะไปเอฟเฟกต์นี้ยังคงอยู่อีก5วินาทีครับส่วนเครื่องเส้นผมเอาตะขอใกล้มาด้วยจะได้ไม่ต้องเดินไกลครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ครับมาดูกันว่าผมจะทำ combo ได้กี่ตะขอ ไปลุยกันฮะ ได้เป็นด่านโรงฆ่าสัตว์ฮะ ด่านไม่ใหญ่ โอเคเลย เกิดตรงนี้ก็ไปดูฝั่งบ้านเล็กก่อนเนาะ เดินตัดไปเลยฮะ เช็คครับผมเห็นขาวๆก็ใช่โอ้โหเงียบเกิน เจอเป็นเจ๊ครับคนแรก <laughs> วิ่งมาเฉยเลยเนาะ ตกใจเลยเด้ฮะตกใจเลย เดี๋ยวดูดเก็บไว้ก่อนครับ อะไรอ่ะมีคนปั่น จกเอ้า <laughs> จกได้เฉยฮะ โอ้โหปั่นสู้เฉยเลยเนาะ เขายังไม่รู้ไง คงไม่ได้มาด้วยกันฮะทุกคน ยังไม่ได้คอมโบเลยเนี่ย นี่เลยนี่เลยขาแมงมุมทุกคน คนที่เราตามหา เก็บ ulti ไว้เรียบร้อยทุกคน แล้วก็ช่วยกันเป็นที่เรียบร้อย 1แผลไปก่อนเนาะ เช็คของเช็คของ เอาเว้ยเป็นนี่หว่า เรียบร้อยฮะไม่โดด ถูกต้อง มาทุกคน ได้เวลาแล้ว ต่อเนื่อง แต่ขอไกลเลยเว้ย อาจจะปั่นเครื่องเดิมก็ได้ครับ เขาลากมาไกล สวยครับ เดิน 10% ปิดไฟ เปิดอันติพร้อมฮะ ปีศาจจุติ เจอเป็นเจ๊กเนาะ ทันไหมเนี่ย โอเคทันด้วยฮะเกือบถึงไม้เลย ต่อเนื่องทุกคน หยิบคนที่เป็นขาแมงมุมและแขวนใหม่ แล้วก็ recharge ด้วยนะ ปึ๊บ ถูกต้อง recharge skill ใหม่เลยทุกคน แล้วก็ย้ายมาที่น้องเคส เห็นครับผม เออ ถูกต้องฮะ โอ้โห เดิน 15% ไอ้ตรงนี้เครื่องติดทุกคน โดนดี <laughs> แขวนไป4แล้ว ต่อเนื่องทุกคน ต่อเนื่อง อันนี้คอมโบไปกี่คนเนี่ย 2ป่ะ 2 หรือ 3 ไม่ได้นับแล้วฮะทุกคน แต่เราไปต่อ ไม่เอา ไม่เอา แทงหลังแน่เลยทุกคน แต่เราไม่เอาเจ๊กฮะ นี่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 เลยขาแมงมุมทุกคน ถูกต้อง <laughs> ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ยกมีดทั้งเกมแน่แบบเนี้ย ชัดเจน ขาแมงมุมย้ายมาที่เจ๊กพอดีครับ เอ้า ใครมาช่วย โดนดิ เอาหน่อยทุกคน ยังพอมีเวลาอยู่ แล้วก็อุ้มเจ๊กเนาะ <laughs> เอาอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้หลงทิศหลงทางหมดเลยฮะ ปึ๊บ นั่น แล้วย้ายไปที่คนนอนด้วยทุกคน ถูกใจฮะแบบนี้ <laughs> ต่อเนื่องจริงๆ เฮ้ย สุดยอดฮะ แขวนไป7แขวนแล้วอะ ไม่เอา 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 ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวทุกคน ต้องขาแมงมุมคนเดิม ใจ มาแล้ว เออ ก็นึกว่าจะข้ามหน้าต่างฮะ <laughs> โอ้โห ต่อเนื่องแล้วอุ้มโคตรไวนะ อุ้มโคตรไวเลย add-on อะ ปึ๊บ ตามไปเลยฮะทุกคน ขาอยู่ที่เจ๊กเนาะ ซุ่มโป่งซุ่มโป่ง ดักดักครับ ดัก เฮ้ยมีคนแอบมองหมับเข้าให้ <laughs> โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจแทงนะ ผมจะกดตีเฉยๆเว้ยแล้วผมก็จะแขวนต่อ เสียเลย ไม่ได้คอมโบเลยฮะ <laughs> ไปหวานเนาะคนแรกเจ๊ก เอาแล้วนี่รอยใครเอ่ย เจอเป็นน้องเคสฮะ ต้องดูดใหม่เลย ดูดทุกคน ดูด นิดนึงลูก ต้องโดนสักทีมั้ง เฮ้ย แหม ยังแอบมองอยู่ ต่างคนต่างแอบมองกันฮะ เออนิดเดียวอีกนิดเดียวเต็มแล้วถูกต้อง โดนฮะแบบนี้ เฮ้ย เข้าตู้เฉย อ๋อ มีแทงหลังเนาะ <laughs> ผมลืมไปเลยฮะน้องเขาเลือดเต็มไง เอาลีออนลีออนไม่เกี่ยวลีออนไม่เกี่ยว หมาบเขาให้ <laughs> ไปฮะ กระซวก เสียงอะไรก็ไม่มีครับเอฟเฟกต์ มีแต่เสียงลีออนคาง เมื่อกี้วิ่งมาตรงนี้เนาะ น้องเคส มา หมดแล้วเนาะ มารจุติ หมดแล้วเอ้ยปีศาจจุติหมดแล้ว ครับลูก ขอบคุณครับ เฮ้ย ไปนู่นเลยทุกคน สักหน่อยเนาะสักหน่อยเนาะ ขอนิดนึงขอนิดนึง เอาไว้ไปไล่น้องรีเบคก้าครับ นิดเดียวลูก ถูกต้อง จบเนาะ ตรงนี้ได้ 5% ด้วยนะ หลุมไม่มี หลุมไม่มีก็ วัดกันเลยเนาะทุกคน ปึ๊บ สวยครับ มีออลงออร่า ไม่รอดฮะเข้าบ้านเล็ก เอ้ยเดี๋ยวทันไหมเนี่ย ไม่ใช่หลุมเปิดนะ โอเคฮะไม่มีเสียงหึ่งหึ่ง และน้องไปไหน ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ เอ้า ก็อยู่แถวเนี้ย
A few moments later.
โนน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 เรียกแล้วเรียกแล้ว เกือบหลับอ่ะทุกคน ยังไง <laughs> มากวักมงกวักมือฮะ โกดังข้ามควร ด่านใหญ่นะเนี่ยทุกคน มันจะต่อเนื่องให้ผมไหมเนี่ย ถ้าด่านเมื่อกี้โอเคอยู่ด่านเมื่อกี้มันเล็กฮะผมว่ามันตามง่ายกว่าไงแต่อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะ เฮ้ย เจอแล้วฮะ วิ่งเข้าโกดังไป แฮะ จ้าเอ๋ฮะเป็นน้องเหนียเนาะ เหมือนตรงนี้มีคนปั่นนะ ใครเอ่ย เอา เป็นแฟลิกครับ โดนเด้ โดนดิถ้า LT โดนดิ เรียบร้อยฮะแบบนี้ถูกต้องยกมีดเลยทุกคน ปีศาจจุติ ปึ๊บ เอาเว้ย ไม่หมูนะเนี่ย อ้าว <laughs> ถ้าข้ามไปรอดแล้วนะ สงสัยคิดว่าเราจะหลอกฮะ ปึ๊บ ถูกต้อง อ้าวยังอยู่ตรงเครื่องครับยังอยู่ตรงเครื่องข้างหลังลูก ออกตัวไม่ทัน <laughs> ต่อเนื่องครับผมต่อเนื่อง สองแขวนไป มีคนวิ่งไปช่วยขาย้ายไปที่น้องเซเบอร์เนาะ เซอร์ไพรส์คนเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ครับผม <laughs> เอาต่อ แขวน3ปึ๊บโอเค เอา แล้วขากลับไปคนเดิมทุกคน ขาย้ายไปแฟลิกเฉย ไปไหนแล้วทีนี้ ขออย่าให้มีแทงหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาแผล ถูกต้องฮะ โอ้โห อ้าวแขวนที่4ครับต่อเนื่อง ใครกรีดร้อง มีคนกรีดร้องฮะเป็นน้องเนียเนาะ ปึ๊บหลอกไปทีนึง หมาบ โอ้โห ต่อเนื่องทุกคน แขวนที่5ปึ๊บ <laughs> ไม่ได้จุกเลยอ่ะ เขาเห็นไหมน่ะ เหมือนเห็นฮะไม่วิ่งมาช่วย เดวิดเหมือนเราเพิ่งเคยเจอกันนะ เรียบร้อยฮะแบบนี้ แต่ 10% เราหมดแล้วดิ ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ ตรงนี้ไม่มีไม้ครับ โดน เฮ้ย โอ้โห จะทันปีศาจไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ทันครับ ชัดเจนหมดแล้ว คอมโบได้5แขวนเองทุกคน <laughs> 5แขวนเองเนาะ คือจะไปหมดแล้วอะดูดิ นี่คือจะกลับล็อบบี้2คนแล้วอะ หิวให้น้องเซเบอร์ก่อน ดูดไปฮะ มองแรงมองแรง นิดเดียวลูก และตรงนี้ใครเอ่ยอ๋อเป็นน้องเนียเนาะ ผมว่าตีเลยดีกว่า เก็บปีศาจเอาไว้ทุกคน เรียบร้อย ถูกต้องครับแบบนี้ ตรงนี้เราได้เปอร์เซ็นต์ที่เครื่องด้วยนะ 5% เลยไล่ง่ายหน่อยครับ ปึ๊บ โอเค โน่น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  เห็นยังเห็นยัง เป็นน้องเซเบอร์ทุกคน ขาแมงมุมของเรา อาจารย์เอ อาจารย์เอตัวเอง เปิดเลยฮะปีศาจจุติ น้องมีไลท์เหรอ เรียบร้อยครับ ถูกต้อง <laughs> แล้วแขวนตรงตะขอพอดีเลยนะ ปึ๊บ โอเค ต่อเนื่องครับทุกคน แฟลิกแฟลิกแฟลิกแอบแอบมีคนแอบฮะ โอ้แล้วดูเราเดินดิ 15% น่ะทุกคน เดินไปพายุเลย ตรงนี้เนาะ นี่ไงนี่ไง ไหนอะ เอ้า เมื่อกี้ก็เห็นตรงเนี้ย เอ้า นี่ไง ตายยากคมๆทีหนึ่ง ดีนะไม่กดจับแทงทุกคน ไม่งั้นตีแน่เลยเมื่อกี้ วืดไปเลยเนาะ ยกมีดเทค โอเค ไปหวันเป็นที่เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งท่าน แต่ต้องดูดใหม่เดประเด็น ไม่ต่อเนื่องเลย สองคน สองคน จังหวะนี้ใครก็ได้เนาะ นี่เลยน้องเซเบอร์ครับ หลุมไม่มี เดี๋ยววัดหลุมกับเดวิดกันครับทุกคน เดี๋ยวเคลียร์น้องเซเบอร์ก่อน ขอเฟสสุดท้ายแล้ว ขอบคุณครับ เอาเว้ย น้องเปิด ulti ไม่ทันเฉย อ๋อ น้องมีไลท์เนาะ ยาวเลยเดแต่บาลัดขึ้นแล้วนะ โอ้โห บาลัดขึ้นเดิน 5% ด้วย เฮ้ย เอ้า <laughs> ไม่ต้องวัดแล้วทุกคนหลุมเหลิม จูมาหาเพื่อนเฉยเลยอะ เพื่อนบอกกำลังปั่นเพลินๆเนาะ ปะ <laughs> ไล่โคตรมันนะคอมโบเนี้ย ปึ๊บ ชื่นใจฮะ ชื่นใจ <laughs> เหมือนพวกโรคจิตเลย โอเค mission complete ครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ